สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง กับคลิปวิดีโอในช่อง ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ก็ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆสุขภาพดีๆนะครับ เกิดกับ ชีวิตของ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ คลิปนี้ คำเตือน นะครับ คำเตือนว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือ รับชมเพื่อ ความมงคลเท่านั้น ตัวเลขเป็นเลขมงคล นะครับไม่ใช่เลขสูตรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกและไม่มีการทำสูตรให้ดู นะครับ และที่สำคัญนะครับขอย้ำว่า ทางเรานะครับไม่สนับสนุนการพนัน ห้ามเล่นการพนันนะครับและไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคลการวิเคราะห์ก็เป็นความเห็นส่วนบุคคล นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของฮานอยนะครับซึ่งไม่ใช่ของไทยนะครับเป็นของฮานอยนะ มันก็จะมีด้วยกัน4เวลานะครับ เลขมงคลชุดนี้นะครับ ใช้ด้วยกัน4เวลานะครับ ก่อนที่จะไปของวันที่19นะครับเรามาดูนะครับที่ได้วิเคราะห์ไว้นะครับ <coughs> ของวันที่18นะครับได้ตั้งแต่รอบแรกนะครับ4โมงนะครับ335นะครับ26 5มานะครับ และรอบต่อมานะครับรอบ5โมง973นะครับ76 7เด้งนะครับส่วนนี้73ครับ รอบต่อมา6โมงครับ ผมบอกว่านะครับเด่น4 5และ8นะเห็นไหมปกติเห็นไหมครับ <coughs> ผลก็คือ04964นะครับ4เด้งครับ46นะครับ และทีนี้มาดูรอบสุดท้ายนะครับทุ่มหนึ่งนะครับ209นะครับ23รอบนี้ไม่มานะครับ ที่ผมพูดเมื่อวานนะครับระวังเบิ้ลหน้ากับหามก็มาในส่วนของรอบแรกรอบพรุ่งนี้ยังไม่มานะครับพรุ่งนี้ก็รอลุ้นกันต่อ นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับผมก็ยังเล็งหามอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะหามไม่มามาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับวันที่19นะเลขมงคลนะครับเลขมงคลนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่องมงคลของ ลาวพัฒนานะครับ ออกต่อกันเลยนะครับวันนี้ เป็นงวดที่นะครับ247นะครับผมนะ เริ่มมาเยอะนะครับหลังๆเริ่มมาเยอะ <coughs> ตัวแรกนะครับ 0 ตัวที่2 6 0 6 7นะครับผม 9 0 1 0 2 0 3 6 7 6 8 6 9 7 8 7 4 7 9ส่วนเลข9ครับ 90 91 98ใช้ให้เป็นประโยชน์ <laughs> นะครับอันไหนจับได้ก็มีประโยชน์ จัดเลย3ตัวไม่มาประมาณ 2-3 วันแล้วนะ จะมาหรือเปล่านะครับ <coughs> 6 4 7 6 4 8 6 4 9 0 7 9 0 4 8นะครับจะลงเป็น049เมื่อวานออก049นะครับ ชอบติด นะครับ ฟังให้จบนะครับจะมี นี่อยู่ตัวเด่นนะครับก็คือเลข0นะปก เมื่อวานเขาเข้าผมก็ลืมบงนะครับปกเด้งนะเมื่อวานนะครับ พิบวกปกนะครับ พิปก อันนี้ V นะครับ <coughs> วันที่19นะครับเหมือนเดิมนะครับ ดู4ตัว นะครับ หลัก10หลักหน่วยบนแล้วก็หลัก10หลักหน่วยล่างของ เวลา4โมงนะครับให้ดู4ตำแหน่งนี้ <coughs> นะครับดู4ตำแหน่งนี้จะมาต่อนะครับเหมือนเมื่อวานเห็นไหม เหมือนวันที่18เห็นไหมครับ3526นะครับมันก็จะมาอีก3รอบนะต้องมี3526นะครับรอบต่อมาครับเป็นไง73ครับ76มา3กับ6นะครับต่อมาอีกนะครับเห็นไหม4964ครับมา6เห็นไหมครับรอบสุดท้ายมาอีกครับ0923นี่มา3เห็นไหมครับถ้าแคบจริงๆมันจะมีอยู่นะครับ มันจะมีอยู่ ถ้าแคบจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็น4หลักก็ได้นะครับมันมีเทคนิคอยู่นะ ละไว้ในฐานที่ให้ติดตามนะครับผมนะ <coughs> 0 6 7 8 และ 9นะครับสำหรับ3ชุดนะครับ ก็โอเคเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับก็ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะครับโชคดีทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ